ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Royal Drive Update แหล่งรวมข่าวสารยานยนต์ล่าสุดที่จะพาคุณไปเจอกับรถรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นที่สุด และวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสตำนานที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่กับ Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบหก ชื่อ Pajero เป็นชื่อที่อยู่คู่กับความทนทาน ความแข็งแกร่งและการผจญภัยมาอย่างยาวนานและในปี สองพันยี่สิบหก Mitsubishi ได้ตีความหมายใหม่ให้กับรถรุ่นนี้อีกครั้ง ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์สมัยใหม่ เทคโนโลยีล้ำหน้าและความคุ้มค่าที่เหมาะกับยุคใหม่ แต่ยังคงรักษา ดี เอ็น เอ ความแกร่งที่ทุกคนจดจำได้เสมอ สิ่งแรกที่สะดุดตาคือรูปลักษณ์อันทรงพลัง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังใหม่ขนาดใหญ่ โลโก้ Mitsubishi เด่นชัดไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวให้ความรู้สึกดุดัน เส้นสายด้านข้างและซุ้มล้อทรงเหลี่ยมเน้นย้ำความแข็งแกร่ง Pajero สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าจะจอดในเมืองหรือวิ่งบนเส้นทางออฟโรดก็สามารถสร้างความโดดเด่นได้ทันที เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะได้พบกับห้องโดยสารที่หรูหราพร้อมความกว้างขวาง เบาะหนังคุณภาพสูงพร้อมตะเข็บเย็บพิเศษ วัสดุแบบ soft touch ถูกใช้รอบๆห้องโดยสารเบาะแบบสามแถวตอบโจทย์ครอบครัวได้ครบถ้วน พื้นที่เก็บสัมภาระก็ถูกออกแบบอย่างชาญฉลาด รองรับการเดินทางระยะไกลได้สบาย เทคโนโลยีในห้องโดยสารก้าวล้ำมากขึ้น หน้าจอผู้ขับเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ปรับแต่งข้อมูลได้ตามต้องการจอกลางระบบ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบสั่งงานด้วยเสียงและเครื่องเสียงระดับพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงสมจริง พร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C แท่นชาร์จไร้สายและ Wi-Fi ภายในรถทำให้ผู้โดยสารทุกคนเชื่อมต่อโลกออนไลน์ได้ตลอดเวลา หัวใจสำคัญของ Pajero ยังคงเป็นสมรรถนะรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อม สอง ทางเลือกทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน และระบบไฮบริดใหม่ที่ให้ทั้งพลังและความประหยัด ส่งกำลังด้วยระบบ Super Select ซี ดับเบิลยู ดี อันเลื่องชื่อของ Mitsubishi คุณสามารถปรับโหมดการขับให้เหมาะกับทุกสภาพถนนได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะทางเรียบทางโคลนหรือเส้นทางหินขรุขระ Pajero ก็มอบความมั่นใจได้ทุกการเดินทาง สำหรับสายออฟโรด Pajero สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้เหนือกว่าเดิมระยะความสูงจากพื้นมากขึ้นระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ และโหมด Terrain สำหรับทรายหิมะโคลนและกรวดระบบ Diff Lock Hill Descent Control และการจัดการแรงฉุดล้อขั้นสูงช่วยให้ผ่านทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ แต่ในขณะเดียวกันการขับขี่ในเมืองก็ยังคงนุ่มนวลและเงียบสบาย เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านความปลอดภัย Pajero ใหม่ติดตั้งเทคโนโลยีช่วยขับขี่ล่าสุด อาทิ Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring และระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การจอดหรือการขับผ่านพื้นที่แคบๆเป็นเรื่องง่ายทั้งหมดนี้ทำให้ Pajero ไม่เพียงแต่แข็งแกร่งแต่ยังฉลาดและปลอดภัยอีกด้วย อีกหนึ่งจุดที่สำคัญคือเรื่องความยั่งยืน Pajero รุ่นไฮบริดถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์สิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยมลพิษแต่ยังคงสมรรถนะที่เป็นเอกลักษณ์ของ Pajero ได้อย่างครบถ้วน ท้ายที่สุดแล้ว Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การอัปเดตแต่มันคือการเกิดใหม่ของตำนานที่แท้จริง Pajero ยังคงสืบทอดจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย ความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือแต่เพิ่มความทันสมัย ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองออกทริปกับครอบครัว หรือผจญภัยในเส้นทางสุดโหด Pajero ใหม่ก็พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ นี่คือตำนานที่กลับมาอีกครั้งแข็งแกร่งและชาญฉลาดกว่าเดิมนี่คือ Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบหก และคุณกำลังรับชมอยู่กับ Royal Drive Update อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆจากโลกยานยนต์แล้วพบกันในคลิปต่อไป